สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่องช่างไม้อินดี้นะครับ วันนี้นะครับมีเครื่องมือ ไม่ใช่เครื่องมือสิเขาเรียกว่าตัวช่วยอีกตัวหนึ่งที่ ที่อยาก แนะนำให้ ให้ทุกคนจัดหามาใช้ครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาผมไปทำงานหน้างานนะครับ เราจะมีการใช้เลื่อยองศานะครับ แบบนี้เลื่อยองศาแบบนี้ ทีนี้เวลาเรายกไปหน้างานเนี่ยมันก็ต้องเราต้องไปนั่งยองๆทำกับพื้นนั่งกับพื้นราบ ก็ทำให้เราปวดหลัง หรือว่าบางทีท่าทางต่างๆ การทำงานต่างๆ มันไม่สะดวกนะครับ ก็วันนี้มีตัวช่วยมาแนะนำครับ เป็นตัว DWX เจ็ดสองสี่ นะครับ รุ่นชื่อรุ่นนะครับ เป็นขาตั้งเลื่อยองศานะครับ เท่าที่ใช้มาเนี่ย เท่าที่เทสมาหลายๆตัวนะครับ ผมว่าตัวเนี้ย คุ้มค่าสมราคาที่สุดละ เพราะว่าค่าตัวเนี่ยไม่เกิน ห้าพัน บาท นะครับ อยู่ประมาณ สี่พัน กว่าๆถึง ห้าพัน อยู่ที่ว่าใครได้ร้านไหนนะครับ ก็ลองไปหาเอา แต่เท่าที่ใช้มาเนี่ยใส่ได้กับเลื่อยองศาทุกรุ่นนะ ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นของ DEWALT นะครับ แต่ว่าใครจะใช้กับเลื่อยองศา DEWALT ก็จะเข้ากันกับสีเดียวกันนะครับ แต่จริงๆตัวเนี้ย ใช้ได้กับผมเคยลองเอาของมากีต้าใส่นะครับ ตัวนั้นตัวอยู่ด้านหลังนะครับ ก็ ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ สามารถยกย้ายได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ อ่ะตัวนี้มันจะมีตัวปลดนะครับ เวลาจะปลดเราก็บีบตรงด้านหลังเนี้ยปุ๊บ หลุดง่ายนะครับ ยกง่ายปลดง่าย นะครับ มันจะมีด้ามให้ปลด อย่างนี้ เราก็แค่เอาตัวนี้ไปเกี่ยว เกี่ยวปุ๊บเราก็บีบ บีบนี่บีบตัวนี้ลงก่อน บีบตัวนี้ลงก่อนแล้วปุ๊บเราบีบลงมาอย่างนี้ พอเราเอามาเกี่ยวปุ๊บดูนะ เกี่ยวปุ๊บ เราปล่อยเราดึงตัวนี้ลง แค่นี้เสร็จละ เวลาจะปลดก็บีบตรงนี้ก่อน บีบตรงนี้ก่อน มันจะล็อกสองชั้นนะครับ บีบตรงนี้เราถึงจะบีบขึ้นได้ เวลามาใส่ปุ๊บก็ปล่อย แค่นั้น แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ มั่นคงละนะครับ ทีนี้เวลาเรายกโต๊ะออกเราก็แค่บีบ เอาออก มันจะมีปุ่มให้เราจับด้านหลังนะครับ เวลาเรายกเราก็จับตรงนี้ จับด้านนี้นะครับ เวลากางนะครับ ผมชอบตอนเวลาเรากางเนี่ยมันสามารถบีบอย่างนี้ เนี่ยกางได้เลย นะครับ เนี่ย มันจะมีตัวล็อกเข้าอัตโนมัติเลยนะครับ นะครับ เนี่ยก็ พลิกหน้าขึ้นมานะครับ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราเอาไปกางให้ดูอีกทีนึงนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยชอบในเรื่องของการพับขยายนะครับ พับขยายได้นะครับอ่ะมาดูตัวนี้ ตัวนี้ประกอบไว้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ประจำนะครับ ใช้อยู่แล้วใช้งานไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็พอดีได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะอย่างนี้เวลาเราถอดนะครับ มาถึงปุ๊บเราก็มือจับด้านหลัง นะครับ จับด้านหลัง กดปุ๊บ บีบมันก็ยกออกอย่างนี้ แล้วก็เอาเครื่องวาง อันนี้เราก็จับนอนลงนะครับ ปุ๊บ แบบนี้ หุบ เก็บ เก็บ นะครับ ก็ถือไป ตรงไหนก็ได้ นะครับ พอเราได้ที่เราจะทำงานแล้ว จุดที่เราจะทำงานแล้วปุ๊บใช่ไหมครับ เรามาถึงปุ๊บเราก็กางออก บีบตรงนี้ ยกขึ้น บีบตรงนี้ยกขึ้น บีบยก บีบยกปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วก็ จับนอนหงาย เอาเครื่องมาใส่นะครับ ยกมา จับเข้าไป หยิบด้านหลัง ให้หนีบเข้าไปปุ๊บ แล้วก็กดลง นะครับ กดลง มันก็จะล็อกแบบนี้นะครับ ล็อกแบบนี้แต่อันนี้อันนี้มันหลุดนะครับเก่าละ ประมาณนี้นะครับ ตัวตัวนี้ก็สามารถ ทำให้ stopper ได้นะครับ เคลื่อนย้ายได้ กางออกไปรับได้ นะครับกางออกไปได้ได้ไกลมากนะครับนี่จนสุดนะครับ ประมาณหนึ่งเมตรนะครับโดยประมาณนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็เลื่อนได้นะครับ ตัวนี้สามารถเคลื่อนที่ได้ เนี่ยเคลื่อนไปเคลื่อนมาได้เพื่อรับขนาดไม้ได้นะครับ อันนี้ก็หมุนได้นะครับ สามารถพับลงได้ กรณีที่ไม่ต้องการ stopper แค่รับน้ำหนักเฉยๆนะครับ ยกขึ้นยกลงได้ด้วย นะครับยกขึ้นยกลงได้ ขึ้นอยู่กับความสูงของโต๊ะนะครับว่า ขึ้นสูงว่าเรื่ององศาเราสูงต่ำแค่ไหนเนี่ยเราสามารถยกขึ้นยกลงได้ นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับเป็น ขาตั้ง ขาตั้งเลื่อยองศาที่ คุ้มค่าสมราคาแล้วก็ ตัว body เนี่ยทำจากอลูมิเนียมนะครับไม่เป็นสนิมนะครับตัวนี้ใช้มาปีกว่าละนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับก็เลยซื้อมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับมีมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้ ก็เหมือนกันเปียบเลยนะครับเหมือนกันเปียบเลย ไม่ต่างกันนะครับ นะครับก็ได้มาอีกตัวหนึ่งเป็นของ Dewalt นะครับตัวนี้ใครสนใจก็ไปหาซื้อด้วยได้นะครับ รหัสรุ่นตรงนี้ครับ DWX เจ็ดสองสี่ นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็ใช้ได้กับเลื่อยองศาทุกรุ่น นะครับยกย้ายไปตรงไหนก็ได้นะครับ พกพาง่ายน้ำหนักเบานะครับไม่เป็นสนิมแล้วก็สีสันก็ โอเคเลยนะครับตัดไม้ยาวได้สบาย นะครับ